โอ้ยสวยค่ะ อันนี้หมอนทองที่ไหนคะพี่หมอนทองจันทร์หมอนทองจันทร์นะคะ กิโลละ180บาทนะคะ ร้านหนุ่มการค้าขายถึงกี่โมงคะพี่ ขายเช้าตอนเช้าเหรอ ทุกคนคะวันนี้เราจะมาดูทุเรียนกันนะคะ อันนี้ลูกนี้เราซื้อมา กิโลละ180บาทนะคะ ร้านหนุ่มการค้านะคะ ตรง ตลาดสดบ้านทุ่งนะคะ ร้านหนุ่มการค้ากิโลละ180นะคะ ลูกนี้ก็ประมาณ234บาทนะคะ เปลือกบางมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ เปลือกบางนะคะภูใหญ่ ๆ นะคะ ลูกนี้234บาทนะคะ อันนี้เราเตรียมจานมาใส่แล้วนะคะ
มีดมาเนี่ย
เขาของอย่างนั้นละว้าว
นี่นะ
สวย
แข็งอยู่นะนี่
สวยงามนะคะกรอบนอกนุ่มในค่ะ234บาทโล180ร้านนมการค้า กาดชมพูกาดอันนั้นนะบ้านตรง ว้าว สวยนะคะ
คือผมมันแข็ง ไม่ออกไหน
ว้าว
สีแข็งอยู่นะเนี่ย
สวยงามนะคะ
เห็นไหม
เป็นแมง แข็ง
แข็ง
เดี๋ยวดูอีกภูนะคะ ว้าวภูนี้สวย นี่นะคะทุเรียนหมอนทองจันทบุรีนะคะ จานนี้ก็ลูกนี้ก็234บาทนะคะ ร้านหนุ่มการค้านะคะ พิกัดนะคะในตลาด บ้านทุ่งนะคะ เดี๋ยวเราดูข้างในนะคะ นี่นะคะ